เราขอแต่งตั้งฮิริโอตปะเป็นนครบาลแห่งจิตตนคร
การ์ตูนแอนิเมชันเมืองนิรมิตแห่งจิตตนคร จากพระนิพนธ์ของสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เป็นผลงานพัฒนาใหม่ล่าสุดที่ดัดแปลงจากจิตรกรรมวิดิทัศน์เมื่อครั้งนิทรรศการ 100 ปีสมเด็จพระญาณสังวร เพื่อให้เข้าถึงคนทุกวัยมากขึ้น โดยสะท้อนถึงความจริงของโลกปัจจุบันที่เต็มไปด้วยสิ่งยั่วยุ จิตตนครที่เสมือนตัวคนแต่ละคนจึงต้องอาศัยองครักษ์ประจำนครคือหลักธรรมต่างๆเข้ามาช่วยปกป้องนครไว้
สนุก สนุก สนุกดี มีธรรมะสร้างสรรค์
เพราะเขาชอบการ์ตูนอยู่แล้วแล้วมีธรรมะ เขาอาจจะไปสร้างแบบจินตนาการอะไรเล็กๆน้อยๆก็ได้
แอนิเมชันเมืองนิรมิตแห่งจิตตนคร เปิดฉายให้ชมทุกวันในนิทรรศการสัมพัชรานุสรณ์พร้อมเหตุการณ์ตลอดช่วง1 ปีแห่งการสิ้นพระชนม์ของสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก นอกจากกิจกรรมนิทรรศการแล้วนะครับ ก็ยังมีกิจกรรมบุปผาวิธานบูชา ซึ่งก็เป็นกิจกรรมที่ให้ประชาชนมาร่วมกันปักดอกบานไม่รู้โรยลงในจิ๊กซอว์พระรูปของสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก และเมื่อจิ๊กซอว์แต่ละชิ้นเสร็จสิ้น และพวกเรานำมารวมกัน ก็จะกลายเป็นพระรูปของสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายกที่สมบูรณ์แบบที่พวกเราประชาชนร่วมมือร่วมใจน้อมเกล้าถวายแด่พระองค์ท่านครับ จิตที่ตั้งมั่นบรรจงอันแน่วแน่ของผู้เข้าร่วมกิจกรรมบุปผาวิธานบูชา ต่างบรรจงปักดอกบานไม่รู้โรยแบ่งเป็น3สี ม่วงเข้ม ม่วงอ่อนและสีขาว ลงบนจิ๊กซอว์พระรูปสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ได้รับความนิยมจนจิ๊กซอว์ทั้ง9ชิ้น เสร็จสมบูรณ์ภายในครึ่งวัน จากที่ผู้จัดคาดว่าจะใช้เวลาถึง3วันจึงแล้วเสร็จโดยแรงศรัทธาที่ล้นหลามทำให้ผู้จัดต้องผลิตจิ๊กซอว์พระรูปเพิ่มจาก9พระอิริยาบถเพื่อให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมถึงวันที่ 24 ตุลาคม
เราก็ได้เจริญสติด้วย แล้วพอเวลาทำไปก็ระลึกถึงพระเมตตาของสมเด็จพระสังฆราชของเราอะค่ะ คิดว่าเป็นคุณความดีของพระพุทธเจ้า แล้วก็สมเด็จพระสังฆราชของเราอะค่ะ ที่มีความดีที่ไม่มีวันรู้โรยเลย จะตราตรึงของชาวพุทธตลอดไปอะค่ะ
กิจกรรมทั้งสองที่เป็นเพียงส่วนหนึ่งจึงสะท้อนให้เห็นว่าผู้เข้าร่วมจะได้เรียนรู้ธรรมะจากพระนิพนธ์พระจริยวัตรรวมทั้งได้ฝึกสมาธิตั้งจิตภาวนาตามแนวทางพระสายกรรมฐานที่เคร่งครัดและผู้เข้าร่วมยังถือว่าได้ร่วมงานบำเพ็ญกุศลครบ1 ปีแห่งการสิ้นพระชนม์สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกที่วัดบวรนิเวศวิหารตั้งแต่วันที่3ถึง27ตุลาคมนี้ อนุสรณ์จิรทันตศิลป์ถ่ายภาพ ชาญวิทย์ละพโตข่าว5หน้า1รายงาน